วันนี้เด็กๆจะทำไข่เค็มนะคะ โดยใช้ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดประมาณ สิบ ฟองนะคะ เด็กนักเรียนชั้นป สาม ค่ะ โรงเรียนบ้านดวนค่ะกำลังจะทำไข่เค็มใช่ไหมคะเด็กๆอ่าหนูกำลังจะทำอะไรคะ
ใช่ค่ะ ทำไข่เค็ม
ไข่เค็มครับ
อ่าดองไข่เค็มโดยใช้อะไรคะ
ใช้ไข่
ใช้เกลือ
ไข่อะไรเอ่ยว่าว่าใช้ไข่
ไข่เป็ด
ใช้ไข่เป็ดในการดอง คุณครูให้เอามากี่กี่ฟองคะ
สิบฟอง
สิบฟอง แตกกี่ฟอง
หนึ่ง
หนึ่งฟองอ่าเราจะมาดูวิธีการดองไข่เค็มเพื่อที่จะไปทำที่บ้านนะคะ วันนี้ใช้ไข่เป็ด กี่ฟองคะ
เก้า
เก้าฟองเพราะทำแตกหนึ่งฟองนะ โอเคนะคะ อันดับแรกทำอะไรก่อนคะ อันดับแรก
ต้มน้ำเกลือ
อันดับแรกนะคะ เด็กๆก็จะต้มน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือตามสัดส่วนที่เราเรียนแล้วใช่ไหมคะ อ่า ต้มน้ำเกลือแล้วก็เตรียมอะไรคะ ขวดโหลดินี่คือขวดโหลนะคะ ที่น้องๆป สาม ได้เตรียมไว้นะคะ อ่า เดี๋ยวทบทวนอีกนะคะ นี่คือไข่เป็ด อ่า ไข่เป็ดล้างล้างแล้วหรือยังคะ
ล้างแล้วแล้ว
ไหนใครเป็นคนล้างลูก ใครเป็นคนล้าง
น้ำ
น้ำเป็นคนล้างนี่คนเนี่ยคนน่ารักหล่อๆนี่ลูกนี่นี่เป็นคนล้างนะคะ
นั่งลงน้ำนั่งลง
แล้วก็ อ่า อันนี้เป็นหม้อ นะคะหม้อ หม้อน้ำเกลือที่เราต้มแล้วก็เย็นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค อ่ะวันนี้มาดูกันนะคะ วิธีการดองเนาะอ่ามาดูกันนะคะ เพื่อนๆในห้องนะคะกำลังดูการทำไข่เค็มนะคะ
ไป
อ่า โอเค อันดับแรกก็คือเอา เอาไข่เป็ดนะคะ เอาไข่เป็ดใส่ในขวดโหลที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็เอาน้ำ น้ำเป็นน้ำน้ำอะไรลูกปอน้ำอะไรคะ
น้ำเกลือ
น้ำเกลือที่เราต้ม เย็นหรือยังคะ
เย็นแล
เย็นแล้้วนะคะอ่ะใส่ให้เต็ม
ว
ค่อยๆลูก เบาๆเบามือ
ไอ้ชมใครเด้อ ไป
เอาให้ท่วมเลย อ่าเพื่อนๆนะคะกำลังดู
อย่า
จำวิธีการได้ไหมลูก
จำได้ครับ
จำวิธีทำได้ไหม
จำได้
โอเค
ไข่มันเหลืองลอยแล้วไข่มันเหลืองลอยแล้วใส่ใส่มืดเลย
ใส่ให้หมดไหม ใส่ให้หมดเลย
แบบนี้
นะคะกำลังเอาน้ำเกลือใส่ขวดโหลนะคะ แล้วก็จะมีถุง อ่า มีถุงนะคะ ถุงนี้ไว้ทำอะไรคะเด็ก
ไว้ทำให้ไฟมัน
ๆ ไว้ไว้คะ
พูดไข่อัดไข่
ไว้ดันไข่ไม่ให้มันลอยนะคะ ถ้าไข่ลอยเป็นไงคะ
พอละ
ไข่ลอยแล้วจะทำให้ไข่
เน่า
เน่านะ
ใส่เลยใส่เลยครับ
เอาใส่ให้เต็มเลยลูก ใส่ให้เต็มเลยน้ำน่ะ เสียดายอ่ะ
ใส่เบิดเลย
เดี๋ยวนะ
นี่แหละ
ใส่หมดเลยไหม
ใส่หมดเลย
เดี๋ยวลองดูสิ
พอดี
พอดีไหม
พอดีครับ
พอดี
เอ้าไข่มันขึ้นมา อือเคยเห็น
อ่ะ
จมอยู่ใส่อีกว่ะ
โอเคค่ะ
ใส่เลย
ใส่อีก พอแล้วลูก ถ้าถ้าน้ำเยอะเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นอีกนะ เออ โอเคค่ะ
ปิดปิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวปิดฝาไว้
โอเค
โอเค อุ้ย โอเค เสร็จหรือยังทีนี้ อ้าว เราได้แล้วปุกอะไรคะ กระปุกอะไรคะ กระปุกไข่เค็มดอง อ้าว ถามหน่อยว่าเก็บไว้ เราจะเก็บไว้กี่สัปดาห์
สองสัปดาห์
สองสัปดาห์นะคะ เอาไว้ที่ไหนเอ่ย สองสัปดาห์คือกี่วันน่ะ กี่วันคะ โชคกี่วัน
สิบสี่
สิบสี่วันเราเจ้าจะได้ทานไข่เค็มนะ สิบสี่วันเราจะมาติดตามผลอีกทีนึง อ้าว สำหรับวันนี้เรา เราก็ อ่า จบวิธีการดองไข่เค็มเพียงแค่นี้ก่อนนะลูกเนาะ อ้าว สวัสดีเพื่อนๆก่อน สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีลูก อ่ะ สวัสดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ ตอนเปิดดูไข่เค็มค่ะ